วันนี้เราจะได้เจอกันเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ instruction เลยนะคะบอกว่า choose the most appropriate option ให้เราเลือกตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุด ทีนี้ค่ะโจทย์บอกว่า she wouldn't have complained about our service if you judged her politely นะคะ คืออะไรคะ She wouldn't have complained about our service if you นะคะ if you judged her politely เธอเนี่ยคงจะไม่ทำไมคะร้องเรียนถูกไหมร้องเรียนค่ะ กับบริการของเราหรอกนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณถามเธอแบบ politely หรือว่าถามแบบสุภาพเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะตรงนี้เลย ตรงนี้น่าจะเป็น grammar เรื่องอะไรเพราะว่าตัว choice ของเราเป็น ask ก็คือถามถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นตัว grammar เรื่องนี้น่าจะเป็นอะไรนะไฮไลท์ฟ้าๆแบบนี้ละ แน่นอนเลยว่าเป็นเรื่องของ if clause นะคะอ่ะ if clause ซึ่งคิดว่าเป็น if clause type ไหนคะ ปกติ if clause จะมีอยู่ 4 type ด้วยกันถูกไหมอ่ะนะคะ 0 1 2 3 นะคะ ทีนี้เลย ตรงนี้นะคะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวอธิบายตัว if clause เพิ่มกัน แต่ว่าใบ้ให้ก่อนว่าจริงๆเขามี 4 ประเภทแบบนี้ ตรงนี้ค่ะ เราสังเกตได้ว่าต้องตอบว่าอะไรจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยมันเป็นรูปเสียดายในภาษาอังกฤษค่ะ would have should have could have พวกนี้เนาะนะคะอ่ะ would have นะคะ have should have could have พวกเนี้ยมันจะเป็นรูปแบบเสียดายในภาษาอังกฤษเนาะ ซึ่งทำไมคะ อันนี้เนี่ยก็คือเธอเนี่ยคงจะไม่ร้องเรียนพวกเราหรอกนะคะ ตรงนี้เลย she wouldn't have complained about our service เธอเนี่ยคงจะไม่ร้องเรียนพวกเราหรอก อันนี้คือการบ่นถึงอดีตแล้วใช่ไหม แล้วความหมายข้างหลังค่ะ if you ask her politely อันนี้สมมุติก่อนนะ if you จุด her politely ถ้าเกิดคุณเนี่ยถามเธอแบบสุภาพ แสดงว่าอันนี้ก็เป็นอดีตเหมือนกันเนาะ แสดงว่าต้องถามแบบไม่สุภาพไปแล้ว และโดนร้องเรียนไปแล้วนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอดีตอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเงื่อนไขในอดีต มันจะอยู่ใน if clause type ที่ 3 ของเราอะค่ะ ซึ่งก็คือโครงสร้างอะไรคะ เป็น if ถูกไหม บวก subject นะคะ บวกกับ had บวกกับ verb ช่องที่ 3 ตรงนี้คุ้นๆไหม มันจะคืออะไรคะ โครงสร้างของ past perfect เนาะ แล้วก็บวกกับรูปเสียดายค่ะ อ่ะ รูปเสียดายก็คืออะไร ก็คือพวก subject would have should have could have ทั้งหลายเนาะ อ่ะ would have นะคะ บวก verb ช่องที่ 3 เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเลย อันนี้ค่ะ มันสลับที่ if clause อีกนะคะ ซับซ้อนสุดๆ ก็คือสลับที่ if clause มาค่ะ เพราะฉะนั้นตัว if clause จะอยู่ตรงนี้เนาะ ข้างหน้าจะเป็น main clause นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น if you have verb 3 ค่ะ ก็กลายเป็น if you had asked her politely นั่นเองนะคะ จริงๆแล้ว if clause ง่ายเนาะ อย่างเช่นทำไมคะ ถ้าเป็น type 0 ค่ะ จะพูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นความจริงเสมอถูกไหม โครงสร้างมันก็ if subject verb 1 แล้วก็ subject verb 1 เลย ซึ่งเหมือนกับอะไรคะ เหมือนกับ present simple ที่พูดถึงเรื่อง fact ทั่วไปเลยถูกไหมอ่ะพอเป็น type ที่ 1 ค่ะ ก็คือเป็นไปได้ในปัจจุบัน มีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคต กลายเป็นอะไร กลายเป็นก็เป็นปัจจุบันอยู่แล้วก็อาจเกิดขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือจะเป็น present simple บวกกับ future เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันค่ะ เราจะมองเขาเป็นอดีต เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ subject would 2นะคะ บวกกับ would verb infinitive ซึ่งคืออะไร อันนี้พอเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันกลายเป็นอดีตถูกไหม อันนี้ก็กลายเป็น past sim และพอเป็นไปไม่ได้ในอดีตก็เลยต้องผันให้มัน tense เก่าที่สุด กลายเป็น past perfect นั่นเองนะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนได้ทวนเรื่อง if clause เนาะง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ รู้ vocab แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวาวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together